ครั้งต่อไป
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง
ทุ่มงบในการ
Happy Funny นะคะ วันนี้เราก็จะมาสอนทำสระน้ำนะคะ ขั้นแรกกดไปที่ item กดไปที่ prop อันที่สี่ กดไปที่
ประเทศจีน
อันที่สองเฟอร์นิเจอร์ ถ้ามีเสียงรบกวนเราก็ขออภัยด้วยนะคะ
โดยจะใช้งบประมาณ
กดไป เออ เราพูดผิดนะคะ กดไปที่อัน อันนี้นะคะ มันเรียกว่าอะไรไม่รู้นะคะ อันที่ห้านะคะ แล้วก็กดไปที่ตัว T แล้วเราต้องเอาอันนี้ออกนะคะ ไม่งั้นอ่ะ มันจะขยับนะคะ อันนี้เราก็เอาออกแล้วนะคะ กดอันนี้แบบนี้นะคะ ให้มันเป็นหน้าต่างแบบนี้นะคะ แล้วก็ปรับตามใจชอบเลยนะคะ ตามใจชอบเลยนะคะ เพราะว่าทุกคนก็ตามใจชอบเลยนะคะ ก็กดคูณสิบได้นะคะ แต่ถ้าใครที่แบบไม่อยากเอาคูณสิบก็ไม่ต้องกดก็ได้นะคะ เพราะว่าเราไม่บังคับค่ะ กดตามใจชอบเลยนะคะ แค่นี้เราก็พอใจแล้วนะคะ ไปทำน้ำกันค่ะ แต่จริงๆอ่ะมันลวงตาเรานะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ มันลวงตาเราอะค่ะ ตรงนี้คือมันสวยแล้ว โอเคแล้ว แต่ตรงนี้ เออเหอะทุกคนเรานึกว่า เออเหอะลวงตาแบบลวงตาเห็นเลย ทุกคน ที่จริงเราทำไปแล้วนะคะ แต่ว่ามันหายค่ะ เราก็เลยต้องมาสอนใหม่นะคะ แล้วก็สอนทำน้ำค่ะ ขั้นแรกกดไปที่อันแรก แล้วก็เอาติ๊กอันนี้ออกเหมือนเดิม แล้วก็ปรับตามใจชอบจนกว่ามันจะได้ค่ะ จนกว่ามันจะได้เลยนะคะ
สำเร็จแต่การแข่งขันเอเชียนเกมส์ครั้งนี้นะครับจำนวน เก้า คน ซึ่งทางกกทก็เชื่อมั่นครับว่าจะมีนักกีฬาได้โควต้าไปแข่งขันในกีฬา
เรา ต้อง คือเราจะพูดยังไงดีอะทุกคน
ประเทศจีนเพิ่มขึ้นหลังจากนี้อย่างแน่นอนนะครับ
เราขออภัยที่แบบมีเสียงเซกกับทุกคน
ทั้งนี้ ก็จะทำการประเมินผลงานรายสมาคมแต่ละ
คือเราแบบ
ครับเพื่อ
โอ๊ยทุกคน
ต่างๆหลังจากนี้ก็จะเชิญสมาคมกีฬาต่างๆ
ปรับไม่ได้ ปรับไม่ได้สักทีเลยทุกคน
นะครับเข้ามาชี้แจงเพื่อเป็นแนวทางสำหรับการแข่งขันในครั้งต่อไปนั่นเองครับ
โอ๊ย จะท้อแล้วจะท้อแล้ว เราไม่ท้อค่ะทุกคน เราต้องทำต่อไปค่ะ เรา เราทำเพื่อทุกคนเลยนะทุกคน ทุกคนต้องมาดูคลิปนี้กันเยอะๆนะ ไม่งั้นเราจะเสียใจมาก
ครับ Honey X Plus นะครับ Hero Face บริษัทประกันภัยไทยวิวัฒน์จำกัดมหาชนนะครับรถจักรยานยนต์ยามาฮ่านะครับแล้วก็รองเท้าฟุตซอลเบเกอร์รุ่นเอสสาม
แค่นี้เราก็พอใจแล้วอ้าวเฮ้ย อะไรอะทุกคน อ้าวเฮ้ย มันเป็นไรเนี่ย
สองด้วยนะครับ
มันไม่สวยอะทุกคน
เทนนิสกันบ้างนะครับอารอส
อ้ายทำไงดีทุกคน
ครับเดียยูเอามาที่แข่งครับผ่านเข้าสู่รอบ
มันไม่มันไม่ตรงอ่ะ
ท้ายเทนนิสช่วงท้ายมาสเตอร์แห่งปีนะครับ
มันไม่ตรงอ่ะเฮ้ย
ไทยลงสนามมาสเตอร์ที่จีนชายเดี่ยวรอบสาม
กดผิด มันไม่ตรงอ่ะทุกคน ทุกคนเห็นไหม
ทางสเปนที่เดินทางมาแข่งขัน ครั้งแรกต้องใช้เวลาเกือบสองชั่วโมงครึ่งเลยนะครับ
เราไปตก คน
ตอนนี้เราได้
โอเคนะคะทุกคน
ครับ ครับ ในอันดับหนึ่งของเข้าสู่รอบสิบหกคนสุดท้ายไปตัวอันดับ
นะคะ แล้วมันก็ลวงตาเราอีกแล้ว
ส่วนอังเดรรูเบฟเบอร์หกของโลกจากรัสเซียก็ไล่ต้อนเอาชนะอาเดรียน
เราพยายามที่จะทำให้มันสวยที่สุดแล้วนะ เราทำได้แค่นี้แหละทุกคน เราทำเร็วๆนะ
ของลูกออลมือสิบสองของโลกจากสหรัฐอเมริกาครับ
แล้วเราก็ กดไปที่อันนี้นะคะ
ถึงเวลาของเล่นขอบสนามแล้วนะครับ
ตัว S นะคะ อันนี้เลย แล้วเราก็ทำการขยายย่อย่อส่วนนะคะ โอเคนะคะ เราก็ขยับไปตามเลยนะคะ เราขอโทษนะคะ คือว่าแบบ เราจะพูดอย่างนี้เราโกรธใครมาไม่รู้แล้ว แล้วเขามาขอคืนดีนะคะ เราก็เสียเราก็จะแบบ โมโหนิดนึงนะคะ เออลืมไปเลยอะทุกคน เราลืมว่ากดอัน สติ๊ก กดไปที่อันนี้นะคะ
ธงชาติและเพลงชาติไทย
กดไปที่อันนี้นะคะ
เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย
เอ้ยกดเข้าไป เอ้ย
เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ
กด ตัว G นะคะ
ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช
อันที่เอิ่มขอนับก่อนนะคะ
และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
อันที่สิบห้านะคะ เสียงเราไม่ได้อัพเบลนะ <laughs> เสียงไม่ได้อัพเบลนะทุกคน เออไม่ได้แบบไม่ได้อัพเบลนะคะ พยายามอะ นี่แล้วก็ติ๊กนี้ออกนะคะแล้วก็จะสามารถลงได้เหมือนน้ำเลยนะคะ จากนั้นก็กลับมาที่อันนี้นะคะ เออเราลืมบอกแล้วเราต้องเปลี่ยนอะไรนะกดไปที่อันนี้เหมือนเดิม กดไปที่อันนี้ใครอยากได้แบบไหนก็กดตามที่ชอบเลยนะคะ แล้วเราก็ไปอันนี้นะคะ เห็นไหมว่ามันเตี้ยกว่า เราก็ต้องกด ปรับนะคะ โอเค ประมาณนี้ยังไม่ได้ โอ้ยลวงตาอีกแล้ว ทำไมชอบลวงตาดิฉันจังเลย แบบนี้อ่ะมัน เดี๋ยวมันชอบลวงตาเราแบบทุกคน โอเคนะคะ เราก็จะมาทำอะไรเนี่ยเอ้ย เอาบอกที่หนึ่งนะคะ เราก็ ปรับขนาดให้มันแบบ ตกกับอันนี้นะคะ แล้วก็มาปรับสีเหมือนเดิมค่ะ กดไปที่หินปูนแบบอันที่เราแบบทำอัน อันแรกเลยค่ะอันกับ กับขอบสระว่ายน้ำนะคะ เราขอเรียกว่าขอบนะคะ นี่ก็ได้แล้วนะคะ ก็ได้แล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยนะคะ หรือใครไม่อยากได้บันไดก็ไม่ต้องทำนะคะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยนะคะ โดยเราก็ไม่มีอะไรมากนะคะ แต่ว่า เราอยากได้อีกอะค่ะ เป็นเป็ดนะคะ เอาไว้ลอยน้ำเล่นกับเรานะคะ เอิมจะเอาดีไหม เอาดีไหมเนี่ย มันก็สิกระเด้งได้นะคะ เมื่อมีอันนี้นะคะ เราก็จะไม่เอานะคะหรือใครอยากได้ก็เอาได้นะคะ ใครอยากได้ก็กดตามอันนี้เลยนะคะ กดไปที่พับอุ้ยกดผิดค่ะ กดไปที่เฟอร์นิเจอร์แล้วก็เลื่อนลงมาสุดเลยนะคะ มันจะอยู่ล่างสุดเลยนะคะ น้องเป็ดอะค่ะ นี่ก็ได้น้องเป็ดแล้วนะคะ แต่ว่าใครอยากได้ใส่ก็ใส่นะคะ แต่เรายังไม่อยากใส่ ใครอยากได้ ได้เอ่มแบบ จะพูดในดีทุกคนเราไม่รู้ชื่อมัน เราต้องขออภัยด้วยนะคะ ที่เราไปรู้ชื่อมัน เราว่าพยายามที่จะแบบ อ่านภาษาอังกฤษเราไปก็อ่านไม่ได้ค่ะ ใครอยากได้ไอ้กลมๆนะคะ นี่ ปรับขนาด ไม่ใช่ อ๋อ